เริ่มที่เจ้าของโปรเจกต์ก่อนเลยครับ ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้เลยครับ
อ๋อ
เพื่อนไม่สนิทมายังไงฮะ
ก็ ที่ จี ดี เอช ชวนให้ผมทำหนังครับแล้วผมก็เลยเขียนเรื่องเพื่อนไม่สนิทขึ้นมาฮะ
เออ
เกี่ยวกับมันก็ว่าด้วยเพื่อนกลุ่มหนึ่งฮะที่ที่ไม่ได้สนิทกัน แล้วก็จะต้องมาทำหนังสั้นด้วยกันด้วยเหตุผลบางอย่าง
อืม
ครับ ก็เขียนแล้ว พี่เก้งพี่วันพี่บาสก็ก็ชอบก็ก็ให้ทำ
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนสนิทเลยฮะ
เพื่อนสนิทอ่าฮะ
ก็ขออนุญาตพี่เอส ผู้กำกับเพื่อนสนิทเรียบร้อยแล้วฮะ
แค่ชื่อแค่ชื่อมันตรงกันข้ามเฉย
อ่า มันพูดคนละเรื่องเลยฮะใช่มันพูดมันมันพูดคนละเรื่องเลยครับผม
ๆเออคนละเรื่องเลย คือไม่เกี่ยวกับเรื่องโน้นเลย
ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
อ่ะอยากเราเส้นเรื่องจะเป็นยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้
ต้อง รอดูพร้อมตัวอย่าง
อ่า
รอดูพร้อม trailer ดีกว่า
ว่าจริงๆเล่าได้นิดนึงนะ
อ๋อเราได้นิดนึงฮะ
อ่าอ่า
คือเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับอย่างที่พี่ต้าบอกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องมาร่วมโปรเจกต์กัน
อ่าครับ อืม อ่าฮะ
ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการทำหนังสั้นเนาะแล้วก็จะต้องผ่าน
อืม
challenge ผ่านอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง ซึ่ง ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมาเจอกัน ทีนี้ก็ ก็อยากให้ติดตามในโรงภาพยนตร์ครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกนักแสดงกลุ่มนี้ฮะอาจารย์
คือ คือตอนตอนผมเขียนนะฮะ ผมไม่มีภาพดาราในหัวเลยอะฮะ แล้วไอ้จังหวะช่วงต้องทำแคสนี่ก็ หากันอุตลุดมาก ก็เอาให้มัน ใกล้เคียงกับตัวละครที่สุด ผมผมรู้สึกว่านักแสดงกลุ่มนี้ทุกคนนี่ เป็นเป็นตัวละครได้ดียิ่งกว่าที่ผมเขียนมาอีกอะฮะ
อ่าฮะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ปากหวานด้วย
ครับ
แต่ว่าก็คือวางตัวไว้หมดแล้ว อันนี้ก็คือสามารถที่จะแบบว่าแนะนำได้ไหมว่าใครเป็น
อ่าใครใครรับบทเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออุ๊ยเอา
อ่ามาคนนี้ก่อน
ได้ ค่ะ
อ่าโนก่อนก็ได้
อ่าโอเคค่ะค่ะ ก็ฟอนต์นะคะรับบทเป็นหลิวค่ะในเรื่องก็จะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เอ่อแก๊งอยู่ในแก๊งแบบสภานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้นำแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นดาวเด่นในโรงเรียนค่ะ ก็คืออยู่ในเป็นส่วนร่วมในการทำหนังสั้นละกัน แต่เราพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าทุกคนต้องไปดูในโรงเอาเอง
เออ
อืม
อ่ะต่อไปเลยครับเออขยับขยับมาข้างหน้าหน่อยลูก
อ่าคุณฟุ๊กครับ
อ่าเนี่ยค่ะ
มาอ่า
สวัสดีครับ ก็ชื่อฟุกธนากรติยานนท์ครับ
อืม
ในบทก็เล่นเป็นตัวละครที่ชื่อปิงฮะ
อืม
ก็จะเป็นแก๊งที่คอยทำหนังครับผม
อืมอยู่ในแก๊งอยู่ในแก๊งทำหนังสั้นเหมือนกัน
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
เออ บุคลิกในเรื่องเป็นยังไงฮะลูก
ก็เป็นคนกวนตีนครับพี่
เออเออตรงตรงจริง
ครับ แต่นิดหน่อยครับพี่ เขาบีบมางั้นนะพี่
ต้องตามบีฟ
ต้องตามบีฟเลย
อันนี้คือเป็นฟุกหรือว่าเป็นปิง
ปิงครับ
อ๋อเป็นอะไร
เออ
คิด character อยู่
อยู่อ่ะเอามาโทนี่มาลูก
ครับผมสวัสดีครับเอ่อผมรับบทเป็นเป้นะครับ จริงๆก็คือเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะไรเป็นเหมือน loser คนหนึ่งเลยครับ แต่วันหนึ่งเขาได้ภารกิจมาที่ต้องทำหนังสั้นครับผมจะเป็นยังไงก็ยังพูดมากไม่ได้เดี๋ยว spoil ครับผมแต่ว่าเชื่อว่าโอ้โหดีแน่นอนครับ
อ่ะมาไปก่อนเลยลูก
ค่ะก็ใบปอนะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นโบเก้ค่ะ โบเก้ก็จะเป็น หนึ่งคนในแก๊งทำหนังสั้นเหมือนกัน ก็เรื่องนี้หนูจะรับบทเป็น ดี พี ค่ะ ก็จะคอยเป็นเหมือน leader ช่วยช่วยอ่า
ช่วยทีม
ช่วยทีมให้ทำหนังสั้นกันให้รอดค่ะ ก็มันจะมีหลากหลายเหตุการณ์มากตอนช่วงทำหนังสั้นก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันค่ะ
มาที่จำแล้วลูก
ครับสวัสดีครับชื่อจำนะครับ รับบทเป็นโจครับในเรื่อง ก็โจก็เป็นเด็กร่าเริงปกติครับ แต่ว่าจับพลัดจับผลูได้มาร่วมโปรเจกต์เหมือนกัน ก็ คือตัวโจเนี่ยจะมีความลับอะไรบางอย่างที่อยากให้ทุกคนรอติดตามในเรื่องใช่ครับ
อย่างวันนี้เนาะเรามาถ่าย เอ็ม วี กันเอ่อเป็นยังไงบ้างคะเรา
บรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี วันนี้เลยนะครับ
ผมเหมือนมาเที่ยวเฉยๆอะ เหมือนผมทำหนังเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้มาให้กำลังใจให้ให้น้องๆพูดเลยครับ
จริงๆแล้วคือเราได้ฟังเพลงก่อนครับ เรายังไม่ได้เจอเอ่อนักร้องแต่ละคนครับ แล้วพอมาเจอวันนี้แล้วก็แบบ โหน่ารักมากๆครับทุกคนก็คือแบบโอ้ยชิลไม่เก่งนะครับ
เต็มที่เต็มที่
คือเราวัยๆเดียวกันด้วยเนาะมันก็เลยแบบก็เลยชิลๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้แบบว่าเอ่อเราต้องมีแบบว่าเข้าร่วมเล่นใน เอ็ม วี ด้วย ต้องแบบยังไงบ้างเอ่ยในการที่เราเริ่มถ่ายแล้วเนาะ
การถ่าย เอ็ม วี ยากกว่าที่คิดครับ คือมันคนละแบบกับการแสดงหนังเลยครับ การเล่น เอ็ม วี ครับผมว่าไงครับ
ผมรู้สึกว่าสนุกดีครับ ใช่ ครับเพราะว่าเพลงก็เพราะเนาะ
เพลงเพราะเพลงเพราะเพลงชื่อ
เพื่อนไม่สนิทครับ
ชื่อเหมือนชื่อหนัง
ใช่ครับ
แล้วก็คนอื่นล่ะคะเป็นเอ้ยนี่ต้องจำใช่ไหมจำมีแบบว่าเคยอยู่เอ่อเล่นดนตรีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่ไม่มีอะไรครับตามบีฟครับ
การถ่ายทำ ตามบีฟ
ร่วมกับบีฟยังไงก็พยายามทำให้ได้ตามนั้นครับ
วันนี้ไม่มีใครกล้าหลุดจากบีฟเลยเพราะว่ากลัวหลุด spoil หรือเปล่า
คุณแม่คุณแม่รออยู่หัวอยู่เลยคุณแม่รออยู่ตรงนี้แล้ว
ผมฟังแล้วภูมิใจในทุกคนมากนะที่พูดตามบีฟ
อาจารย์แต่จริงแล้ว เอ็ม วี เนี่ยมันมีส่วนสำคัญของหนังนะมันเป็นหน้าต่างที่จะให้คุณรู้ว่าไอ้หนังเรื่องนี้เราจะได้เจอกับอะไรอย่างเงี้ยจริงเรามีความซีเรียสขนาดไหนฮะในการที่แบบไอ้กับการทำ เอ็ม วี ตัวนี้
คือ คือคือตัวตัวผมไม่ได้ไม่ได้ทำ เอ็ม วี ประกอบอันนี้นะฮะแต่ว่าตัวเพลงเพื่อนไม่สนิท ผมว่ามันมีหน้าที่อธิบาย นิยามของคำว่าเพื่อนไม่สนิทที่จะเกิดในหนังเรื่องนี้ฮะก็เหมือนเป็น intro ที่จะนำไปสู่หนังแล้วกันก็ก็ แล้วก็มีน้องๆโหยดังๆมา ช่วยเล่นเต็มไปหมดเลยฮะ พวกนี้ก็ดังนะฮะพวกนี้ก็ดัง
นั่งกันหมด
การการร่วมงานกันเป็นไงบ้างฮะระหว่างภาคของนักร้องกับนักแสดงที่จะต้องมา collab กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้องๆเล่าดีกว่าฮะ
นี่ให้ปอนเล่าดีกว่า
ศิลปินเช่นกัน
ศิลปินศิลปิน
หนูว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะมารวมตัวกันได้ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเรากับนักร้องจะมารวมตัวกันได้อยู่ใน เอ็ม วี เดียวกันด้วย ซึ่งมันเป็นการรวมตัวที่หนูว่าทุกคนข้างนอกคือแบบว่าตั้งตารอคอยเหมือนกัน
เอ้ย จำบีฟได้แล้วเดี๋ยวพูดอย่างนี้ คือคือคือ คือเพลงเพื่อนไม่สนิทนะฮะมันก็ทำมันก็เป็นการมารวมตัวกันของนักร้อง T-Pop แต่ละวง
อ่าไม่สนิท
ใช่ไม่สนิทก็มาทำอะไรด้วยกันได้ จะได้ ไปกับคอนเซปต์หนังครับ
แต่แต่แต่จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้คือ part เอ็ม วี ซึ่งเราไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรด้วยเลย แต่ว่าเราแอบมาคุยด้วยหรือเปล่าคะว่าเฮ้ยเดี๋ยว เอ็ม วี จะต้องเออมาก่อนหนังจะเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริงๆถ้าถ้าเรื่องเพลงประกอบหนังหรือ เอ็ม วี อย่างอย่างเพลงจริงๆแต่งโดย High ฮะ High Paper Plane ก็ ผมผมว่าผมก็ให้พื้นที่เขาไปเลย แต่ว่าคือเราก็คุยคอนเซปต์กันที่จะอธิบายอันนี้ซึ่งซึ่งผมว่า High ก็ทำมาได้โหเยี่ยมเลยครับ ก็วันนี้ผมเหมือนมา มายิ้มยิ้มมา มายิ้มยิ้ม
คอนเซ็ปต์ได้ดั่งใจตามตามใจเราเลยไหมฮะว่าเราคิดว่าคอนเซ็ปต์เพลงมันจะต้องประมาณนี้เท่านั้น
ผมเชื่อใน sense เขาด้วยฮะเชื่อเชื่อใน sense ของไฮด้วยฮะเขา ก็น่าจะ expert เรื่องเพลงกว่าผมหลายเท่าอะฮะก็ อันที่เขาเชื่อมั่นผมก็เชื่อครับครับ
น้องๆเชื่อด้วยไหมฮะ
เชื่อค่ะเชื่อ
ใบปอใบปอเป็นไงบ้างกับเพลงนี้อะใบปอคอมเมนต์หนึ่ง
ตอนฟังคือตอนฟังครั้งแรกอะค่ะหนูก็ฟังเนื้อก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันมันตรงกับ relationship ของเพื่อนๆทุกคนในหนังจริงๆ ก็ประทับใจค่ะ ตื่นเต้นค่ะแล้วพอวันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ก็อย่างที่พี่ฝนบอกว่ามันดูเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากที่ทุกคนณที่นี้ค่ะ มันมารวมตัวกัน เพราะว่ามันดูเป็น combination ที่ทุกคนไม่สามารถมารวมตัวกันได้ พวกเราในหนังแล้วตอนนั้นคือตอนที่ถ่ายหนังอะค่ะหนูก็คิดตลอดว่าคนกลุ่มนี้มันมารวมตัวกันได้ยังไงวะ แล้วพอวันที่มาถ่าย เอ็ม วี อะค่ะ ก็รู้สึกอีกว่าเออแล้วคนกลุ่มนี้มันก็มารวมตัวกันได้ยังไงเออน่าตื่นเต้นค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นการรวมตัวของแบบสองสองสายเลยเนอะทีนี้การถ่ายทำมันมีความแบบว่าสนุกสนานวุ่นวายกันไหมเอ่ยจับปูใส่กระด้งกันไหมเอ่ย
โอ้ยอยู่แล้วค่ะคนมันเยอะมาก
อ่ะใครคนกับกันคะแก๊งนู้นหรือแก๊งนี้
โอ้หนูว่าก็คงพอๆกัน
แต่ฝั่งเราน่าจะเก็บทรงอยู่ เพราะว่าติดตามฟังเพลงกันมานาน แล้วก็แบบพอได้เจอตัวจริงก็เกรง
อ่า
ใช่
มีมีแบบว่าใครเป็นแบบว่าเป็นเพลงใครในเอ่อที่ชวน
มีมีคนเนี้ยชอบแอบชอบอาอายมาตั้งนาน
มา แอบชอบ
ตั้งแต่เคยทำกันบอกมาตลอดชอบอาอายครับผม
มันมันขี้โม้ไม่ มันไม่มีอะไรพูด
เออมีมีใครแบบเป็นแฟนเพลงใครอีกไหมคะได้แบบเฮ้ยมีโอกาสมาเจอกันแล้ว
คือเพลงทุกคนหนูว่าแบบ คือฮิตอยู่ในกระแสอยู่แล้ว ทุกคนต้องเคยฟังเพลงของทั้ง หก คนมาแล้วค่ะ ก็พอมาเจอตัวจริงก็โอ้
เริ่มเห็นภาพเริ่มเห็นภาพแล้วอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเอ่อจะมีในส่วนของ part หนังเนอะอาจจะมีแบบว่าได้ขึ้น stage รวมกันด้วยไหมเอ่ยหลังจากที่แบบเดี๋ยวต้องเปิดกล้องหนังเดี๋ยวเปิด
อันนี้เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวทีมโปรโมทเขาน่าจะ จัดการให้อีกทีฮะตอนนี้ยังไม่มีบีฟมาฮะ
เดี๋ยวมีมาให้เรา
ฝาก
ฝากอีกค่ะก่อนฝาก เอ็ม วี ก่อนแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ฝากหนังเรื่องนี้
ครับผมก็ เอ็ม วี จริงๆนะครับ ออกวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ตอนนี้ก็ฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มนะครับผม แล้วก็ เอ็ม วี เต็มก็ออกวันที่ เก้า ครับผม ฝากด้วยครับผม ทุกคนน่ารักมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องฝากหนังด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ะฝากหนัง
โอ้ฝาก เอ็ม วี ไม่ฝากหนัง ครับ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ หนังเพื่อนไม่สนิทนะครับ เข้าโรงครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับ เรื่องแรกของเพียต้าเหมือนกันครับผม แล้วก็เรื่องแรกของหลายๆคนนะครับ ก็ทุกคนทุ่มเทกันมากจริงครับ ก็คือดีใจมากที่ได้รับบทเอ่อเป็นเป้ในเรื่องนี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปเจอภาพใน
อ่ะถ่ายภาพนิ่งกันทุกคน insert ค่ะ
อ่ะพี่เบลเรียก
เมื่อกี้
Welcome to Star Society.